លានយន្តហោះថៃនេះមនុស្សជនបរទេសណែនតានតាប់ទាំងអស់ពូនេះក៏ជនបរទេសនេះ <laughs> អើយហើយក៏មនុស្សមកពីណាច្រើនយ៉ាងនេះលោកអឺច្រើនណាស់លោកអើយ។
อะไรกันวะเนี่ยอยู่ดีๆก็ดิ้นกันพานเลยนะครับสำหรับคนเขมรเพราะแค่มีคนเขมรมารีวิวความจริงว่าสนามบินสุวรรณภูมิของไทยเนี่ยคนแม่งโคตรเยอะแค่นี้โอ้โหไม่พอใจกันทั้งประเทศหาว่าคนที่มารีวิวสนามบินไทยเนี่ยเป็นพวกไม่รักชาติซะอย่างนั้นทำไมต้องเอาเรื่องจริงมาบอกแบบนี้ด้วยมันรับไม่ได้เดี๋ยวนะคือพวกมึงจะให้เขาโกหกเหรอครับเนี่ยถึงจะสบายใจก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเซ็งแซ่กันอยู่เลยอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้ทำการเปิดสนามบินใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับชื่อว่าสนามบินนานาชาติเตโชซึ่งชื่อเนี่ยเป็นชื่อของฮุนเซนแต่ฮุนเซนแกไม่ได้ออกเงินสักกะสตางค์แดงเดียวเป็นเงินที่กู้จีนมาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนบริษัทที่เข้ามาจัดการภายในสนามบินก็เป็นบริษัทของฝรั่งเศสส่วนน่านฟ้าเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นพี่ไทยแล้วนี่แหละที่บริหารซึ่งพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจกันมากเลยนะครับที่มีสนามบินใหม่ที่ใหญ่ขนาดเคลมเอาไว้ว่าเป็นอันดับเก้าของโลกซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาขี้โกหกนะครับเพราะน้าไปดูมาแล้วว่ามีแค่สื่อในกัมพูชาเท่านั้นที่รายงานข่าวนี้ซึ่งถ้าเทียบความใหญ่แล้วเนี่ยยังสู้สุวรรณภูมิไม่ได้เลยนะครับเพราะสนามบินนานาชาติเตโชเนี่ยมีความใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตรเท่านั้นแต่สุวรรณภูมิของไทยเนี่ยมีความใหญ่อยู่ที่ สามสิบสอง ตารางกิโลเมตรนะครับคือแค่เอาความใหญ่เนี่ยก็แพ้ราบคาบแต่ดันมาเคลมว่าใหญ่กว่าสุวรรณภูมิเป็นอันดับเก้าซะอย่างนั้นซึ่งสุวรรณภูมิเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่อันดับสิบแม่จะต้องอยู่เหนือไทยให้ได้กันเลยทีเดียวเชียวแต่ก็แค่เป็นเรื่องที่พวกเขามโนขึ้นมาเองทั้งนั้นนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือณปัจจุบันนี้สนามบินนานาชาติเตโชเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วคนก็แทบจะไม่มีเหยียบเลยนะเนื่องจากว่าตอนนี้ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไปใช้บริการสนามบินแล้วนะครับแล้วก็มีการคิดค่าบริการที่ราคามหาโหดกับค่าจอดรถนะครับคือเขาคิดทุกๆห้านาทีนะ หนึ่งจุดสองห้า เหรียญถ้าตีกลมๆก็ประมาณสักสามสิบกว่าบาทคิดดูจอดทุกๆห้านาทีเนี่ยแม่งคิดทุกๆสามสิบบาทนะครับสิบนาทีก็คือหกสิบบาทสิบห้านาทีก็คือเก้าสิบบาทอะไรประมาณนี้นี่คือค่าจอดรถเนี่ยกะเอารวยกันเลยใช่ไหมเพียงแต่ล่าสุดนะครับสิ่งที่พวกเขาภาคภูมิใจมันก็ต้องพังทลายลงเพราะดันมีสาวชาวเขมรคนหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเธอเนี่ยมาทำอะไรที่ประเทศไทยนะอยู่ดีๆเธอก็บินมาที่สนามบินสุวรรณภูมิที่ไทยแล้วเธอก็มีการถ่ายบรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็โพสต์ลงบนโลกโซเชียลนะครับโดยที่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ใส่แคปชั่นอะไรแต่อย่างใด เธอแค่โพสต์ลงบนโลกโซเชียลแล้วเธอก็พูดในคลิปประมาณว่านี่คือสนามบินสุวรรณภูมิโอ้โหคนแม่งโคตรจะเยอะก็ดูคลิปเอาเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งเธอก็ไม่ได้ไปเปรียบเทียบอะไรกับสนามบินนานาชาติเตโชแต่อย่างใดเพียงแต่ประเด็นคือหลังจากที่เธอเนี่ยลงคลิปไปโอ้โหทัวร์เขมรลงฉ่ำซะอย่างนั้นหาว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ทรยศเป็นพวกไม่รักชาติเอาความจริงมาเผยแพร่ได้ยังไงความเป็นจริงเนี่ยเธอจะต้องพูดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีนักท่องเที่ยวสิมันถึงจะถูกเพราะประเทศไทยเนี่ยพวกเขาชอบดูถูกเขมรว่าเป็นขอทานชอบดูถูกว่าสนามบินเราเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วเราจะไปบอกว่าสนามบินของพวกเขาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวได้ยังไงก็คือเรียกร้องให้เธอเนี่ยโกหกซะอย่างนั้นนะครับคือเธอจะต้องพูดโกหกไม่งั้นเธอจะเป็นพวกไม่รักชาติ แต่เอาตรงๆนะครับที่คนไทยเราพูดเรื่องขอทานไปพูดเรื่องสนามบินคนนงคนน้อยอะไรแบบนี้เนี่ยคือพวกกูไม่ได้ดูถูกแต่พวกกูพูดความจริงเว้ยแค่นี้ก็รับกันไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตที่กระแสสังคมของกัมพูชาเลยนะครับเพราะมีการแชร์คลิปนี้เอาไว้ต่างๆนานาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งแล้วแล้วคนก็เข้ามาสวดกันแทบจะทุกคนคือขนาดเจ้าของโพสต์เนี่ยยังงงเลยนะครับว่าทัวร์เนี่ยจะไปลงเธอทำไมวะเธอก็ไม่ได้พูดไปเปรียบเทียบอะไรกับสนามบินกัมพูชาแล้วก็ไม่ได้ไปว่าร้ายอะไรคนเขมร อยู่ดีๆทัวร์จะมาลงเธอเพื่อแถมเขมรบางคนนะครับมีการบอกให้เธอเนี่ยย้ายไปอยู่ประเทศไทยแบบถาวรซะอย่างนั้นอย่าบินกลับมาที่กัมพูชาเพราะเธอเนี่ยดูเหมือนจะถูกคนไทยนั้นล้างสมองให้พูดแต่เรื่องดีๆของประเทศไทยอะไรแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบความจริงว่าสุวรรณภูมิตอนนี้เนี่ยที่พวกเขาบอกว่าคนมันน้อยในความเป็นจริงแล้วคนแม่งโคตรเยอะพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่านางคนนี้มันเป็นคนบ้าทำไมต้องโพสต์ด้วยว่าประเทศไทยของพวกเขานั้นมีนักท่องเที่ยวเยอะ ทำไมต้องอวดเรื่องแบบนี้ลงบนโลกโซเชียลอยากให้คนเขมรรู้เหรอว่าคนไปเที่ยวประเทศไทยเยอะซึ่งมันไม่มีประโยชน์เลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมไม่เข้าใจจะโพสต์แบบนี้เพื่ออะไรคุณพูดภาษาเขมรชัดเจนดูเหมือนจะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยทั้งที่พวกเขานั้นดูถูกเขมรว่าเป็นขอทานกันครึ่งประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในความเป็นจริงแล้วตอนนี้สนามบินของประเทศไทยแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยว แต่ที่เห็นทั้งหมดคือนักแสดงซึ่งก็รวมถึงคนที่โพสต์ด้วยก็น่าจะเป็นคนสุรินทร์เอามาสร้างภาพว่าเป็นเขมรหลอกลวงให้เขมรนั้นอิจฉา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันไม่เข้าใจคุณเป็นเขมรแต่ดูเหมือนกับว่าคุณกำลังสนับสนุนประเทศไทยอยู่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่างงมากๆเจ้าของคลิปทำอะไรผิดเธอไม่ได้พูดให้ร้ายประเทศกัมพูชาเลยซะด้วยซ้ำแต่คนเขมรด่าเธอดูถูกเธอราวกับเธอเนี่ยเป็นฆาตกร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูจากในคลิปไม่ใช่ว่าพวกเขามีนักท่องเที่ยวเยอะแต่สนามบินของพวกเขานั้นเล็ก ถึงได้นั่งเบียดเสียดอะไรกันขนาดนั้นก็เพราะว่าพื้นที่มันมีจำกัด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีกไม่นานภาพแบบนี้จะไม่มีอีกแล้วเพราะตอนนี้สนามบินนานาชาติเตโชนั้นเปิดบริการต่อไปนี้จะมีแต่นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่กัมพูชามาเที่ยวพนมเปญมาเที่ยวเสียมเรียบไม่แปลกหรอกที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวจะยังคงมีไปเที่ยวที่ประเทศไทยเพราะเขานั้นเปิดมาก่อนเราคนถึงได้เยอะแต่หลังจากนี้ภาพแบบนี้มันจะเกิดขึ้นเฉพาะแค่ที่ประเทศกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเธอคนนี้เป็นเขมรแต่ดูเหมือนจะทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเป็นหลักบางครั้งเธอก็พูดไทยด้วยฉันเห็นคลิปเธอหลายครั้งแล้วเธอมีบ้านมีที่ดินในประเทศไทยนั่นหมายความว่าเธออาจจะโดนพวกเสื่อมนั้นล้างสมองไปจนหมดไม่เหลือความเป็นเขมรอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอีดอกไม้ลืมคำพูดไปหมดแล้วใช่ไหมว่าเป็นคนเขมรดันไปพูดเรื่องดีๆของประเทศไทยสงสัยจะทำงานที่พัทยาจนมีเงินมีทองเยอะสินะถึงได้ทำตัวแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเกลียดนางคนนี้มากหัวเราะสนุกสนานแล้วก็ชื่นชมสนามบินของประเทศไทย ไม่คิดถึงทหารเขมรแล้วก็ประชาชนเขมรบ้างเหรอรู้ๆอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยกำลังสร้างความวุ่นวายบุกรุกพื้นที่เราชาวกัมพูชา เป็นคนเขมรหรือเปล่าทำไมถึงไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรบ้างคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนที่ทำงานกับคนไทยก็มักจะถูกสั่งสอนให้เข้าใจอะไรผิดๆนี่แหละผลงานของการโดนพวกเสี่ยมนั้นล้างสมอง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณถ่ายคลิปนี้เมื่อไหร่แล้วทำไมคุณต้องไปโปรโมทประเทศไทยด้วยไม่กลัวเขาด่าว่าเป็นคนจนเป็นพวกขอทานบ้างเหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นคนเขมรแท้ๆแต่ดูถูกคนเขมรไม่สมควรที่จะเป็นเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเธอคนนี้มีผัวเป็นคนไทยหรือเปล่าถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ภาคภูมิใจมากหรือไงที่มีผัวเป็นคนไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชัดเจนเลยประเทศไทยเอาคนสุรินทร์มาเล่นละครหลอกเขมรทั้งประเทศต้องการให้เขมรนั้นเจ็บปวดและต้องการอวดสนามบินสุวรรณภูมิอ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะคือเธอคนนี้เนี่ยโดนเขมรสวดโดนเขมรด่ายับเลยนะครับเรียกได้ว่าด่าแบบหยาบๆคายๆทั้งนั้นเลยนะเพียงแต่นะก็จะเอาคอมเมนต์ที่มันไม่ค่อยหยาบมาแปลกับทุกคนฟังกันนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับถ้าถามว่าน้ามีความคิดเห็นยังไงนะก็ยังงงๆอยู่นะครับว่าเธอคนนี้เนี่ยทำอะไรผิดตรงไหนวะไก่แค่รีวิวสนามบินสุวรรณภูมิว่ามันคนเยอะมันก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เหรอครับแล้วอยู่ดีๆคนเขมรดันเข้ามาสวดกันซะอย่างนั้น นี่แสดงว่าชัดเจนเลยนะครับพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะโกหกหรือทำยังไงก็ได้ให้อยู่เหนือไทยนะครับซึ่งถ้าหากทำแบบนั้นแล้วมันทำให้สบายใจเนี่ยก็เอาที่พวกมึงสบายใจกันแล้วกันนะครับเพราะเรื่องโกหกยังไงก็คือเรื่องโกหกนะครับเรื่องจริงยังไงมันก็คือเรื่องจริงนะครับอย่างที่ครูสักคนเคยบอกไว้เมื่อประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะว่าความจริงก็คือความจริง ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนละมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ